งวดที่แล้วรู้สึกแบบ เสียเฟลมากเลย <coughs> เพราะว่า รัฐบาลชอบหนึ่งไงแม่พี่ๆชอบหนึ่งแต่บังเอิญ เราให้สายด่วนอ่ะ18เขาหลบเลข18เป็นออก812แล้ว12นะเป็นเลขที่ไม่ชอบเลย ก็เลยรู้สึกแบบ หงุดหงิดมากเลยแล้วก็ออกเลข10แต้มมา3งวดแล้วนะออก91ออก28ออก46รอบนี้เหลือแค่2ตัวเลขจะเหลือ37กับ55แล้วมันจะออกเลขพี่น้องอีกไหม พี่น้องก็จะเหลือ0110 23 32 34 43 54 45แล้วก็8998 9009ต้องจับตางวดนี้แต่คิดว่างวดนี้ออก วันอาทิตย์ กำลังวัน1 4 8มาแน่ตัวหนึ่ง1 4แล้วก็8แต่งวดนี้เด่น รัฐบาลนี่น่าเด่น2กับ3ผมจะสรุปให้ชุดเดียวเลยก็คือวันที่28เพราะตอนนี้ผมมาทำธุระงวดนี้นะ รัฐบาลนี่น่าจะเด่น2กับ3รัฐบาลมาแน่2กับ3งวดเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหน เด่น2กับ3
งวดเนี่ยนะ
ผมไลฟ์สดอยู่ มีแน่2กับ3งวดนี้ นี่ซื้อมาลอตเตอรี่ <coughs> สวัสดี213คนดูนะ สวัสดีพี่กนกออนด้วยอ่ะผมจะปล่อยแล้วนะครับ ไม่พูดไม่พร่ำทำเพลงนะ <coughs> เด่น2กับ3เด่น2กับ3รัฐบาลงวดนี้2กับ3ต้องมาให้เห็น2332ครับงวดนี้ชอบแต่ไม่รู้มาไม่มานะครับ2332งวดนี้ จัดเลย จัดครับ2332นี่ <coughs> เด่น2กับ3เด่น2กับ3รัฐบาลงวดนี้2กับ3ต้องมาให้เห็นจับตางวดนี้แต่คิดว่างวดนี้ออก วันอาทิตย์ กำลังวัน1 4 8มาแน่ตัวหนึ่ง1 4แล้วก็8แต่งวดนี้เด่น รัฐบาลนี่น่าเด่น2กับ3ผมจะสรุปให้ชุดเดียวเลยก็คือวันที่28เพราะตอนนี้ผมมาทำธุระ จัดเลย2332โอเคขอให้เฮงขอให้รวยขอให้โชคดี